มาแล้วนะครับ คุณกาพันนิภัยนะครับ
ไก่พรรณนิภา
อ๋อ
อันนี้เตรียมมาขนาดนั้น
นึกว่า มาได้เตรียม
เปลี่ยนชื่อแล้วกัน
มันจะปวดมันไตบ้านลุงไง
อ๋อ
สวัสดีครับคุณไก่พรรณนิภาครับ
สวัสดีเจ้าสวัสดีทุกท่านเจ้า
มาถึงแล้วครับ ก็ปากคุณไก่ได้ทุกวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ จันทร์อังคารพุธนี้พักผ่อนนะครับ
เลี้ยงแมวเจ้า
เลี้ยงแมวที่บ้าน แมวนี่ก็มาโดยบังเอิญเนาะกันเลยจะได้
มากรรมก็มานักเนี่ยนะ
แกเป็นคนมีความอบอ้อมอารี สวัสดีกันเลยไปไหนมาไหนไม่ค่อยได้นะเป็นห่วงกันแถมน้อยอาจจะปกมาตัวเองนะครับมาเลี้ยงบนเวที
เออ ใส่กระเป๋าวะเนี่ย7กระเป๋าวาง
เพียกเปิดบ้านตัวก็แมวเต็มเลย นี่หายไปจัดหลาย
มันหายไปไหนหมดนะ อยู่เป็นที่เป็นทางก็ดีเนาะแมว
ครับ ผมว่ามันกลัวตกโตนะ
มัน ตัวตกโต
แมวกลัวตกโต
มาฟังเพลง เดี๋ยวผมมองแต่คุณไก่สักสองเพลงแล้วผมจะลงไปกินข้าวแล้วครับ
เจ้า
ฟังเพลงอันนี้เลยข้าวนมคนเมือง เพลงในอัลบั้มชุดจำกันได้ก็เจ้า
เจิญมากินข้าวนมนั่งชมวิวดอยมาแอวมากอยเจียงใหม่บ้านเฮาบ่ไกล บ่ไกลมากันเน้อเจ้าข้าวนมบ้านเฮาสืบสานตำนาน จำกันได้ก็เจ้าเขาแคบเขาแตนมนมนแบนแบนน้ำอ้อยหวานหวาน
ตำข้าวนุกงาหนาวลมพัดผ่านแอวสาวจนการ
นมเกลือเบื่อเบา
นมเกลือเบื่อเบา
ข้าวต้มหัวงอกข้าวนมบะแตงแหมข้าวเหนียวแดงโรยหน้าบะเป้า
นมบงนมกล้วยลิ้นหมาดำขาวอีตุยซาลาเปา
ทอดไส้ถั่วเขียว แฮมข้าวนมจอกข้าวนมลืมตายไผบ่สบายกินแล้วลูกเตียว
ข้าวควบข้าวงากับบองมันเคี้ยวกล้วยตากแดดเดียว
ไข่เหี้ยไข่หง จำกันได้ก็เจ้าเขาแคบเขาแตนมนมนแบนแบนน้ำอ้อยหวานหวาน
ตำข้าวนุกงาหนาวลมพัดผ่านแอวสาวจนการ
นมเกลือเบื่อเบา ข้าวต้มหัวงอกข้าวนมบะแตงแหมข้าวเหนียวแดงโรยหน้าบะเป้า
นมบงนมกล้วยลิ้นหมาน้ำขาวอีตุยซาลาเปา
ทอดไส้ถั่วเขียว แฮมข้าวนมจอกข้าวนมลืมตายไผบ่สบายกินแล้วลูกเตียว
ข้าวควบข้าวงากับบองมันเคี้ยวกล้วยตากแดดเดียว
ไข่เหี้ยไข่หง เจิญมากินข้าวนมนั่งชมวิวดอยมาแอวมากอยเจียงใหม่บ้านเฮาบ่ไกลบ่ไกลมากันเน้อเจ้าข้าวนมบ้านเฮาสืบสานตำนาน ขอบคุณเจ้ายินดีเจ้าข้าวหนมคนเมืองนะเจ้าเพลงนี้ก็เป็นเพลงใหม่ๆอัลบั้มชุดใหม่ของหมู่เฮาที่บ้านระยำเย็นชื่ออัลบั้มจำกันได้ก็เจ้านะเจ้า เห็นขอมาในไลฟ์มีเสน่ห์ล้านนาแต่เจ้าไอ้ตุ๋ม
อ๋อครับได้เลย
ขอมาในไลฟ์มีเสน่ห์ล้านนาแต่เจ้าไอ้ตุ๋ม
อ๋อครับได้เลยครับ
เจ้า เขาก็มีไลฟ์สดผ่านไปเพจของร้านบ้านระยำเย็นนะเจ้าเพื่อตั้งบ้านได้ชมกันตัวนะเจ้า
เขาเป็นเพจที่ใจดีนะครับ ฮ้องเพลง เผื่อแผ่เอื้อเผื่อเผื่อ <laughs> เอานึกว่าถึงบ้านแล้ว เสียงปี่จุมแววครวญ อยากหวนไปคืนบ้านนา ถิ่นฐานตี้เฮาจากมา เฝ้ากึ๊ดเติงหา บ่เกยสร่างเศร้า
เสียงสะล้ออ่อนไหว ห่างไกลหัวใจง่อมเหงา เสียงซึ้งกังวานคลอเคล้า เสน่ห์บ้านเฮา สะล้อซอซึง
ล้านนา
ดินแดนสวรรค์
เสียงเพลงม่วนงันติดตรึง
สำเนียงคุ้นเคยซาบซึ้ง เฮาลูกเข้านึ่ง กำอู้จ๋าหวาน
ฟังเน่อจุมปี้น้อง เสียงฮ้องจวนเจิญเอิ้นขาน ฮักษาฮีตฮอยยืนนาน เฮามาสืบสานเสน่ห์ล้านนา
น้อยนี่น้อยน้อย
น้อยนี่น้อยน้อยน้อย
โอ้ย ติงตะติงตะติดตึง เสียงเพลงรำพึงเตือนใจหมู่เฮา ล้านนาดินแดนสวรรค์ เสียงเพลงม่วนงันติดตรึง สำเนียงคุ้นเคยซาบซึ้ง เฮาลูกเข้านึ่ง กำอู้จ๋าหวาน
ฟังเน่อจุมปี้น้อง เสียงฮ้องจวนเจิญเอิ้นขาน ฮักษาฮีตฮอยยืนนาน เฮามาสืบสานเสน่ห์ล้านนา
น้อยนี่น้อยน้อย
น้อย น้อย น้อย
โอ้ย โอ้ย ติงตะ ติงตะ ติดตึง เสียงเพลงรำพึงเตือนใจหมู่เฮา น้อยนี่น้อยนี่น้อย
น้อย น้อย น้อย
โอ้ย โอ้ย ติงตะ ติงตะ ติดตึง เสียงเพลงรำพึงเตือนใจหมู่เฮา น้อยนี่น้อยนี่น้อย
น้อย น้อย
โอ้ย โอ้ย ติงตะ ติงตะ ติดตึง เสียงเพลงรำพึงเตือนใจหมู่เฮา ขอบคุณเจ้า ยินดีเจ้า
ครับ
เสน่ห์ล้านนาเจ้า เพลงนี้เป๋นเพลงใหม่ๆ ของหมู่เฮาแหมเพลงนึ่งนะเจ้า
เฮามักจะเล่นกั๋นคืนละสองเพลงนะครับ กั๋วเปิ้นจ๋ำได้
นี่มี อ๋อ แฟนเพลงแล้วก็แฟนบอลของพี่ไก่นี่ติดตามมาในไลฟ์กันเยอะเลยนะครับ
เจ้า
ที่จริง ถ้าวันใดเหงาๆ นี่สามารถไปฟังย้อนหลังหน้าเพจได้นะครับ เพราะว่าเราไลฟ์กันมาหลายปีแล้วนะครับ ที่จริงพี่ไก่ก็ร้องที่นี่มาหลายปีแล้ว ตั้งแต่ผมเรียน ม.ปลายนะ
ฮะ อั้นเลยกะ
พี่ละเหนื่อย นี่ก็มือเบสแถวนี้นะ
กำลังจะดีบ่ดีสักกำอะ
อ่ะ สลับเพลงสากลสนุกๆ บ้างนะคะ เพลงที่ขอมาในไลฟ์นะคะ เป็นเพลงไทย เดี๋ยวสักครู่นะคะ รอสักครู่ สลับ ขอเป็นสลับเป็นเพลงจังหวะเร็วๆ ก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาร้องเพลงช้าๆ ให้ฟังกันต่อนะคะ อ่ะ คึกคักคึกคักกันหน่อย เปปปิโตนะคะ Pepito mi corazón, Pepito dormi su amore, Ganda me si, ganda me si, corazón. Pepito, quieres mi vida, mi cariño, mi cariño. Nunca Fredida, nunca Fredida, y me respetí. Quiéreme, quiéreme, bésame, en credo un brazo, Pepito mi corazón, dame moda tocaría. Ganda me si, Cántame así, corazón, Pepito, Pepi, Pepito. Pepito mi corazón, Pepito dormir amore. Cántame así, cántame así, corazón. Flor Pepito, eres mi vida. Mi cariño, mi cariño. Nunca frenida, nunca frenida. Y me respeté. Quiéreme, quiéreme, bésame, enreda un brazo. Pepito mi corazón, dame more tocaría. Cántame así, cántame así, corazón. Cántame así, cántame así, corazón. Pepito. ขอบคุณค่ะ เปปิโตนะคะ เพลงสนุกสนุก น่ารักน่ารัก Tell me when will you be mine? Tell me cuando, cuando, cuando we can share love divine. Please don't make me wait again. When will you say yes to me? Tell me cuando, cuando, cuando. You mean happiness to me. Oh, my love, please tell me when. Every moment's a day. Every day seems a lifetime. Let me show you the way to a joy beyond compare. I can't wait a moment more. Tell me cuando, cuando, cuando. Say it's me that you adore. Oh, my darling, tell me when.
เดี๋ยวเปิดฟลอร์ เดี๋ยวเปิดฟลอร์ Every moment's a day. Every day seems a lifetime. Let me show you the way to a joy beyond compare. I can't wait a moment more. Tell me quando, quando, quando. Say it's me that you adore. Oh, my darling, tell me when. My love, please tell me when. Oh, my darling, tell me when. Quando. ขอบคุณค่ะ ควันโด ควันโดนะคะ โอ้ มีอีกเพลงหนึ่งแล้ว ส่งพี่อู๊ด